ผมจะต้องกระโดดตอนที่แบบมันเป็นบล็อกว่างเว้ยเพราะว่ามันจะได้พอดี บ้าเหรอ สวัสดีทุกคนครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยมาอยู่กันในเกมมาริโอกันอีกเช่นเคยนะครับผมไม่ต้องพูดเยอะละไปเล่นกันเลยอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ โอเคสำหรับด่านนี้เนี่ยจะมี clear rate อยู่ที่ประมาณ 1% นะอาจจะเป็นเพราะว่าคนเล่นยังไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าผมมองไม่ผิดเนี่ยมา ขึ้นด้านบนดีกว่า ถ้าเกิดว่าผมมองไม่ผิดเนี่ยคนเล่นมันจะประมาณ200คนแล้วก็มันจะ เพื่ออะไรวะ งกไม่เข้าเรื่องเลยกู อ๋อมันจะมีจังหวะอยู่เว้ยจังหวะที่มันกระโดด เฮ้ย ไม่เห็นจะยากเท่าไหร่เลยนี่เดี๋ยวนะอ๋อผมเข้าใจแล้วกลไกตรงนี้จะต้องเคาะก่อนแล้วก็เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนให้สีน้ำเงินมาเว้ยตรงนี้มาเร็วๆแล้วก็ อ่ะ อ้าวไม่ได้ดูด้านบนตรงนี้ลงมาเอ้ยมีอีกวิธีหนึ่งคือนั่งและกระโดดเชื่อผมทุกคน ผมไม่เคยทำทุกคนผิดหวังโอ้โห ผมบอกแล้วเนี่ยอัจฉริยะอย่างผมอะ ตัวใหญ่แม่งกระโดดยากนั่งแล้วก็กระโดดอ๋อโอเค <laughs> ไปก็ได้วะไม่เอาละ รอ ยิงมา โอ้ย เฮ้ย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  <laughs> เหนื่อยจริงๆเลยเกิดมาเป็นคนอัจฉริยะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมจะต้องกระโดดตอนที่แบบมันเป็นบล็อกว่างเว้ยเพราะว่ามันจะได้พอดี บ้าเหรอ เดี๋ยวบล็อกว่างอะถูกแล้วเดี๋ยวรอ อันนี้บล็อกว่างนะแล้วก็ไป นึกว่าจะตาย อะ ลงเหรอ ใช่เหรอ เฮ้ย อะไรวะเดี๋ยวไม่เข้าใจอ่ะคือเก็บกุญแจแล้วก็ล่วงไปตายเงี้ยเหรอแล้วไม่มี checkpoint ให้กูด้วย โอ้ ย ยากมาก โหแล้วต้องกลับมาเริ่มตรงนี้ มันยากไปแล้วนะถ้าอย่างเงี้ย โห กุญแจไม่ใช่คำตอบอยู่แล้ว ประมาณเนี้ย โอเคกลับมาสู่จุดนี้ได้แล้วแสดงว่าผมจะต้องกระโดดไปข้างหน้า บ้าเหรอกระโดดไปเหยียบบริเวณสีแดงจะกะถูกไหมเนี่ยต้องใจเย็นแล้ว โอเคประมาณนี้ มา แล้วมึงไม่ขึ้นไปหรอ เฮ้ย ทำได้แล้วเว้ย เดี๋ยวกูโดนโอ้ยอะไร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 ของกู โอ้โหยังสวยไปเลย โอเค เดี๋ยว ลงไปได้ใช่ไหมตอนที่ผมอยู่ด้านซ้ายมือผมไม่ได้มองด่านมา เดี๋ยวนะโอ้ยลงได้อยู่ โอเค ทำไงอะเคาะหรือเปล่าวะ เคาะเคาะเคาะขึ้นไปด้านบนเหรอแสดงว่าเคาะ โอ้ย เคาะโอ้ย ไม่กล้าเคาะแม่งเอ้ย เคาะโอ้ยไม่ตาย อ้าวอะไรของกูเนี่ย บ้าบอ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เคาะไม่ได้โอเคเริ่มมั่นใจละ เคาะแล้วก็หนีประมาณนี้แล้วก็กลับประมาณนี้อย่าพึ่งมาเอาของก่อน เคาะตรงนี้เอ้ย แล้วก็ขึ้นต้นเถาวัลย์ เดี๋ยวพอดีหรือเปล่าพอดีอยู่นะแล้วก็จะเอาเจ้าโห อะไรยา เลเซอร์โอเคขึ้น เอา โอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นประตูที่จะต้องใช้กุญแจแล้ว สรุปว่าให้ผมเนี่ยลงไปเก็บกุญแจเหรอวะหรือว่าตรงระเบิดโซนด้านบนเมื่อกี้มันจะมีกุญแจซ่อนอยู่โอเคแล้วก็เอ้ยเดี๋ยว ทำไมผมไม่เฉลียวใจเรื่องประตูนี้วะ checkpoint อยู่ตรงนั้นแล้ว กุญแจผมจะเก็บยังไงจะต้องขึ้นไปฆ่ามันให้ได้ สวยโอ้ ว้า โอเค เดี๋ยว มันใช้เก็บได้ ดีนะว่าผมฉลาดอะ ถ้าผมไม่ฉลาดเนี่ยผมคงจะพลาดตรงจุดนี้ไปแล้ว เดี๋ยว โอเคสวย แล้วก็ ลง checkpoint เฮด <laughs> แล้วก็ เคาะตรงนี้เคาะตรงนี้โอ้โห เพื่ออะไรวะ มันต้องเป็นสีแดงไม่ใช่เหรอ โอ้ยได้ checkpoint แล้วไม่เป็นไรดีนะที่เมื่อกี้ไม่พูดเหนื่อยจังเลยที่เกิดเป็นคนฉลาดเนี่ยไม่งั้นมันคงจะดูไม่น่าเชื่อถือแน่ๆเบยกุญแจผมอยู่ไหนอะ ผมตายไปแล้ว อย่าบอกว่าจะต้องกลับไปเอากุญแจนะ นั่นไง โอ้โหจะต้องกลับมาเอากุญแจก่อนอีก ดังนั้นน่าจะต้องขึ้นไปทำภารกิจด้านบน โอเคโดนไปหนึ่งดอกไม่เป็นไร ใจเย็นๆค่อยๆ ไต่ขึ้นไปแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ เคาะโอ้ ผมเห็นแล้วเมื่อกี้มันมีสปริงอยู่จะต้องเอาสปริงนั่นแหละมา turn ตรงประตูแล้วก็เข้าประตู โอเคเคาะไม่ได้โดน โอ้โหโอ้โหแล้วล่วงเลย จะต้องเคาะให้โดน ไม่โดนคือจบ โอ้โห คือถ้าเกิดว่าไต่ขึ้นไปเมื่อกี้เหมือนว่าจะไม่ทัน อาจจะต้องใช้การกระโดดช่วย ขึ้นเลยไม่ทัน ตรงนี้แหละประเด็น โอเค ยอมโดน สปริงน่าจะล่วงมา สวย ถ้าผมวิ่งไปเก็บเลยผมโดนแน่นอน โอเค ก็ได้นี่ต่อมาคือไม้กระดกจะต้องควบคุม balance ให้ดี ได้อยู่ เราทำไงอะ โอ้ย โอ้ย กลับมาเริ่มใหม่ตรงนี้โคตรเหนื่อยเลย ประมาณนี้เว้ย โอ้โห ในที่สุดก็ผ่านได้แบบไม่เสียเลือดสักทีแล้วกูจะขึ้นไปไง นะ อ่ะ อาจจะต้องเอียง ประมาณนี้เว้ย นะ ค่อยๆคุม balance ไป แล้วก็ เดี๋ยว อาจจะต้องเอียงขึ้นประมาณนี้เฮ้ย ไม่ใช่จะไปได้ อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางก่อนแล้วอันสุดท้ายจะทำยังไงล่ะคือมันกระโดดไม่พ้นแน่นอนอยู่แล้วคือใช้ไม้กระดานเนี่ยเอียงลงให้สุดก่อนแล้วก็ลงไปเก็บกุญแจแล้วก็ขึ้นไม้กระดานคนฉลาดมันก็ประมาณนี้แหละนะทุกคน อ๋อไม่ใช่เว้ยใช้ระเบิดเก็บ คนฉลาดก็ประมาณนี้แหละทุกคนมันก็คิดผิดกันได้ สวย อันนี้ต้องรอ นี่แหละไปโอ้โห อ้าว เอ๊ะ แล้วประตูอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวหลบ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  เดี๋ยว ลงตรงนี้แม่งเลยอ๋อประตูอยู่ <laughs> ด้านล่างโอ้แล้วผมจะพยายามขึ้นไปทำไมวะนะนี่ผมตายไปตั้งกี่ตัวแล้วเนี่ย เอาจริงๆถ้า ได้โอเคถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่พยายามไต่ขึ้นไปนะผมแบบ โดดแรง การกระโดดเหมือนว่ามันไม่ค่อยเหมือนกับสปริงนะมันจะมีจังหวะอยู่นะ ประมาณนี้เว้ย แล้วก็ ไอ้ เอาจบแล้วเหรอ โอ้ย โอ้41 นาทีผมคือคนที่5ที่ผ่านด่านนะทุกคนต่อไปคือรวมเพลง Undertale นะทุกคน สำหรับด่านนี้ clear rate 80% นะเป็นการ jump switch นะคือด่านนี้เนี่ยพอกระโดดแล้วเนี่ยมันจะเป็นการสลับสวิตช์ให้อัตโนมัติเลย ประมาณนี้นะด่านนี้ก็ไม่ยากแน่นอนทุกคนเอาเหรียญด้วยโชว์เอาเหรียญโชว์ซะหน่อยแล้วกันแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ สังเกตดีๆอ่ะเหมือนว่ามันจะมีกลไกอะไรซ่อนอยู่นะโดดตรงนี้โดดตรงนี้โดดตรงนี้ไปเลยแล้วกันทุกคน checkpoint แล้วก็ต่อไปคือ run อย่างนั้นเหรอวิ่ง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  อ๋อวิ่งแต่อย่ากระโดดแล้วก็มาตรงนี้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 อย่ากระโดด เริ่มใช้สติแล้วเว้ยจะต้องมีสติมากขึ้นนั่นเองมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ไม่กระโดด เบื่อจริงๆเลยฉลาดขนาดนี้เนี่ย ทำไมโนเบลไม่มาวะจะต้องมาเก็บกุญแจก็คือมาตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็กระโดดเก็บกุญแจแล้วก็ค่อยๆลงประมาณนี้นะแล้วก็มาตรงนี้ขึ้นตรงนี้มาตรงนี้ กระโดดแล้วก็ล่วงตรงนี้เกือบจะหล่อแล้วเชียร์กูโอเคแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็วิ่งอ้าว มาตรงนี้ชึบ ตรงนี้แล้วก็ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นั่นเองนะแล้วก็ตรง แล้วก็ขึ้นไปปั๊บ อัพปึ๊บ จบแล้วเหรอ โอเคก็ขอบคุณ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม